สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม ช่างโอสายด่วนนะฮะวันนี้เราก็มาทำงานด่วนอีกแล้วนะฮะ เก็บ เศษฝ้าแบบนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับที่เราทำ ที่เรารื้อออกมาจากของเก่านะฮะในของใหม่นะฮะช่างฝ้าเขาทำให้นะฮะ แต่ว่าเขาไม่เก็บเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่ใช่ของเรานะ อันนี้ของเขานะฮะ เราก็ต้องเก็บเหมือนเดิม มันก็ไม่ใช่ของใครของใครหรอกจะเป็นของเราเหมือนเดิม นะครับ ใส่ เป็นงานหลวง นะ งานหลวง เหนื่อยนะครับเก็บงานเนี่ยเหนื่อยมาก เหล็กเมื่อกี้เนี่ยรอยร่องเหล็กนะฮะ ผมก็เจ็บไปแล้วนะครับโอ้มือสั่นๆเป็นยังไงวะมือเนี่ยวะ นี่นะครับ เจ็บหมดเลยนะครับนี่ เนี่ยเศษนี่ แต่ตรงนี้ท่อฉี่เก็บไม่ได้นะครับเพราะว่า มันสกปรกมาก <laughs> ตรงนี้เราก็เก็บตรงที่เราได้นะตรงนี้เราก็เก็บไม่ได้นะครับท่อไฟช่างไฟเขาทับอยู่นะฮะ เราก็ต้องเอาไว้ก่อนนะครับเราก็เก็บได้ที่เราเก็บได้นะ นี่ก็เก็บไม่ได้นะฮะ เราก็เก็บได้แต่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ไปนู่น ไปนู่นแล้วก็อ้อมไปนู่นข้างๆนู้นอีกนะฮะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอเก็บของก่อนเนาะ ก็ฝากพี่ๆขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ว่าเข้ามาติดตามนะครับ เป็นงานหลวงกทมสาย3นะครับ ฝนฟ้าก็จะมาอีกแล้วพี่น้องดูกล้องเลยไม่กลัวหรอกกล้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ